ก็จะรบกวนเพื่อนๆนะครับ ช่วยดูโฆษณาเพื่อสนับสนุนช่องด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับมีอีกช่องทางหนึ่งก็คือการ โดเนท นะครับ ผมจะแปะรูปไว้นะครับ แล้วก็จะมีลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับเพื่อนๆที่อยากช่วยสนับสนุนให้ช่องได้อยู่ด้วยกันไปนานก็ไปสนับสนุนได้นะครับ แต่แค่ดูโฆษณาผมก็ขอบพระคุณมากๆแล้วนะครับ ขอบพระคุณครับ One, two, three, four.
รู้สึกยังไงเก็บเอาไว้ไม่เคยคิดจะบอก เอ่ยปากตรงๆคงไม่ไหวหัวใจมันบอกรักมากเพียงใดจดเอาไว้ให้เป็นเพลง บอกกับตัวเองเพื่อเธอได้ยินเพลงของฉันมันคงจะดีถ้าวันไหนที่เธอฟัง ที่เก็บมานานให้เพลงบอกความลับข้างใจ แต่กลัวมันจะเป็นเพลงรักที่เธอแค่ฟังผ่าน เป็นอีกเพลงหวานๆไม่โดนใจไร้ความหมาย ท่วงทำนองจะร้อยถ้อยคำไว้สวยงามสักเท่าไร จะดีอย่างไรถ้าเธอไม่สนใจฟัง ที่แต่งทำนองบอกว่ารักตั้งใจให้ฟังออก รู้สึกยังไงมาแค่ไหนใช้เพลงไปก่อน ทั้งหมดในใจเก็บมาเขียนให้เป็นเพลง อยากจะบรรเลงต่อกลอนข้างในหัวใจฉัน วันหนึ่งถ้าได้ร้องให้เธอฟัง ที่เก็บมานานให้เพลงบอกแทนรักข้างใน กลัวมันจะเป็นเพลงรักที่เธอแค่ฟังผ่าน เป็นอีกเพลงหวานๆไม่โดนใจไร้ความหมาย ท่วงทำนองจะร้อยถ้อยคำไว้สวยงามสักเท่าไร จะดีอย่างไรถ้าเธอไม่สนใจฟัง
เพลงนี้ฉันไม่ได้ฟังผ่าน ทุกข้อความมันหวานล้วนมีความหมาย เพียงร้อยถ้อยคำที่สวยงามและจับใจ เพลงของเธอฉันเข้าใจ
กลัวมันจะเป็นเพียงรักที่เธอนั้นมองผ่าน
แต่มันเป็นเพลงหวานๆที่ดี
กลัวเธอจะไม่ซึ้งถึงข้อความแม้สวยงามสักเท่าไร เสียงของเธอนั้นตั้งใจฟัง
ถ้ารักช่องของน้าจรนะครับ ก็ช่วยกันดูโฆษณาเพื่อสนับสนุนช่องด้วยนะครับ จะได้อยู่เล่นด้วยกันเป็นนานนะครับผม ขอบคุณครับ ผมจะอธิบายการเล่นแบบละเอียดนะครับ ว่าขึ้นลงตรงไหนไว้ที่รอบที่สองนะครับ เพื่อนๆลองไปดูกันนะครับผม ภาพคอร์ดของเพลงนี้จะอยู่ตรงท้ายคลิปใต้คลิปและในความคิดเห็นนะครับ สำหรับคอร์ดที่ใช้ในคลิปสอนนี้นะครับ ก็แสนจะง่ายนะครับ เป็นคีย์ D ครับ คอร์ดแรกครับ G ครับ ตุงตุงตุง คอร์ดต่อไปครับ A ครับ ตุงตุงตุง คอร์ดต่อไปครับ D ครับ ตุงตุงตุง คอร์ดต่อไปครับ B minor ครับ ตุงตุงตุง ในคลิปสอนนี้ผมไปใช้ B minor แบบง่ายคือแบบสามนิ้วนะครับ แต่เพื่อนๆสามารถอัพเวลนะครับ เป็นแบบสี่นิ้ว หรือเป็นแบบทาบได้นะครับผม แต่ว่าแบบสามนิ้วก็ไม่ได้ผิด แล้วก็เพราะด้วยนะครับ คล่องแล้วค่อยอัพเวลขึ้นนะครับผม อ่าส่วนวิธีการเล่นที่มือขวานะครับ ก็แสนจะง่ายนะครับผม อ่าทั้งเพลงเลยนะครับ ทั้งเพลงเลยในหนึ่งคอร์ดจะเล่นลงลงขึ้นขึ้นลงลง แล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับ ทั้งเพลงเลยนะครับ ทั้งเพลงเลยในหนึ่งคอร์ดจะเล่นลงลงขึ้นขึ้นลงลง แล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับผม สำหรับเพื่อนๆที่พอจะเล่นได้แล้วนะครับ ก็ไปเล่นตามผมรอบที่หนึ่งนะครับ ส่วนเพื่อนๆที่กำลังหัดเล่นนะครับ ก็ไปดูผมรอบที่สอง ผมจะบอกแบบละเอียดนะครับ ว่าดีดขึ้นลงจังหวะเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับเพื่อนใหม่นะครับ อาจจะลด speed นะครับ เป็นสัก ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ ฝึกให้ช้าตามกันให้ได้ก่อน แล้วพอคล่องแล้วค่อยเพิ่มความเร็วขึ้นนะครับ trick สำหรับเพื่อนๆมือใหม่ก็คือ เล่นอย่างมีความสุข ห้ามท้อ ห้ามเครียด แต่ต้องฝึกบ่อยๆนะครับ รับรองว่าได้แน่นอน ผมน้าจรเชียงใหม่ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนทุกคนเหมือนเดิมนะครับผม สู้ๆครับเช่ไปเล่นกันเลยครับ ไปเลยฮึบๆ One, two, three, four. ลงลงขึ้นขึ้นลงลง
รู้สึกยังไง เก็บเอาไว้ไม่เคยคิดจะบอก
ลงลงขึ้นขึ้นลงลง ลงลงขึ้นขึ้นลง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 ขึ้นขึ้ ลอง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 ขึ้นขึ้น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 ลองลองลอง กดข้ามภาพคอร์ดง่าย ผมจะปักหมุดไว้ในความคิดเห็นนะครับ ภาพคอร์ดของเพลงนี้จะอยู่ตอนท้ายคลิป ใต้คลิป และในความคิดเห็นนะครับ เพื่อนๆอย่าลืม Subscribe กดติดตาม YouTube นะครับ แล้วก็ไลค์ Facebook Fanpage นะครับ เพื่อเข้ามาพูดคุยทักทายติดตามข่าวสารกันนะครับผม